สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่าน ผมได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านแต่ยังไม่ได้รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย ราคาพุ่งพรวดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่า วงการ เหรียญนี่มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับท่านเพราะว่าราคาเหรียญปกติธรรมดานี่กลายเป็นเหรียญที่มีราคาอย่างสูงอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ไปแล้วครับท่านไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ครับ และปีพศนี้ดูท่าทางจะผลิตไม่เยอะนะครับเนี่ย เพราะว่าผมเคยบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆไปครั้งหนึ่งแล้วว่าผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หวังว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านคงจำได้นะครับว่าคงไม่เยอะหรอกครับ10 กว่าเหรียญ10 กว่าล้านเหรียญ10 กว่าล้านเหรียญแค่นั้นเองครับ10 กว่าล้านแค่นั้นเองครับท่านไม่ถึง20 ล้านเหรียญแน่นอนครับ สำหรับปีพศนี้นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆครับจะได้รู้ว่าตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปถึงไหนแล้วถ้าเรามีอยู่เราจะเก็บไว้หรือเราจะขายดีประมาณนี้นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน ดูไปให้จบคลิปเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับเนี่ยครับ หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านอยู่ด้านนอกนี่นะครับท่านส่วนด้านในก็สีทองครับท่านสวยงามกันนะครับเนี่ย มาดูอย่างนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเหรียญนี้ครับสวยคมชัดเจ๋วมากเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามมากครับเนี่ย แบบนี้ไม่มีรอยขีดขูดขีดเลยครับท่านมีตรอยปากกาผมเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ไหมลบออกเฉยเลยรอยปากกาเนี่ยลบออกได้เฉยธรรมดาเลยครับ ปากกาผมออกสีหรือไงก็ไม่รู้ถ้างั้นมันจะเสียเหรียญหมด เปลี่ยนเข้าไปดีกว่านะครับนี่ครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวเขายังไม่ทำการล้างครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับท่าน สวยงามกันนะครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับดูสิครับสวยงามขนาดไหนเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยเอ้ยเพิ่งเมื่อวานนี้นะครับท่าน พูดผิดว่าวันนี้เฉยเลยนี่ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบครับเป็นไงบ้างครับโอเคมากนะครับแบบนี้สวยงามจริงนะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับสังเกตดูดีนะครับหรือว่าเปรียบเทียบดูแล้วก็ได้ครับท่านไม่ได้ว่ากันอยู่แล้ว มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับสำหรับอักษรเบรลนี้นะครับท่านพ.ศ. 2539ครับท่านเห็นไหมเนี่ย2539นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ว่าผลิตน้อยหายากครับเดี๋ยวนี้ครับแทบจะหาไม่เจอเลยครับ พูดตรงๆเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่ก็คือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราเบียครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเอากันนะครับเนี่ยดูดีๆนะครับนี่ครับอีก จุดหนึ่งครับ คือนี่ครับรอยนูนของเจดีย์นี่ครับตรงนี้ครับไหลขึ้นมานี่ครับ สวยงามกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ แบบนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ คมชัดแจ๋วครับ แต่สั้นสังเกตเห็นอะไรไหม นี่ไงครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นลักษณะแบบว่าไส้แตกอย่างเต็มๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ อยู่ที่ประเทศไทยนี่ครับ ตั้งแต่เลข1ของ10 บาทลงขึ้นมาเนี่ยไส้หมดเลยครับ แต่ฝั่งนี้ปกติธรรมดาครับเนี่ย นี่นะเขาเรียกว่าไส้แตกครับท่าน หรือว่าไส้เลื่อนอะไรประมาณนั้นแหละครับท่าน แบบนี้มีราคามากกว่าหน้าเหรียญเยอะนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2539 เนี่ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าที่เขาให้ครับ ในระดับ UNC นะครับ เขาให้อยู่ที่ 250 บาทต่อเหรียญนะครับท่าน 250 บาทต่อ1เหรียญนะครับสำหรับ UNC นะครับ แบบนี้ถ้าได้มายิ่งกว่าถูกหวยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งรวยเยอะเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ แต่ตอนนี้เขาพุ่งขึ้นมาให้ ขอบการประเมินครั้งล่าสุดเมื่อ 14 วัน 15 วันนี้แหละครับท่าน ล่าสุดนี่ครับ เขาให้อยู่ที่เหรียญละ 300 บาทแล้วครับท่านสำหรับ UNC นะครับ สำหรับ UNC 300 บาทเรียบร้อยไปแล้วครับท่าน ราคาดีนะครับเนี่ยสำหรับปี 2539 เนี่ย ส่วนผ่านการใช้เลยครับเหมาะๆครับ ไม่เท่าไหร่ครับเหมาะๆอยู่ที่เหรียญละ180 บาทถึง 120 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน อยู่ที่เหรียญละ 80 ถึง 120 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่ถึง 200 แน่นอนครับ 80 บาทถึง 120 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ